วันนี้เราจะมารีวิวใช้งานเป็น VND หรือว่า Variable ND นะครับ ND 2 ถึง 2,000 นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานนะครับฟิลเตอร์ของ K&F นะครับ ตัวนี้เป็น Nano-C นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับซีรีส์ของ Nano X เนี่ยมันจะมีการเคลือบพื้นผิวนะครับ น้อยกว่า layer ของชั้นการเคลือบเนี่ยมันจะน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ความแข็งแรงความคมนะครับยังอยู่เหมือนเดิมในราคาที่ประหยัดมากขึ้นนะครับ เป็น VND หรือว่า Variable ND นะครับ ND 2 ถึง 2,000 นั่นเองนะครับ สามารถที่จะทำงานได้ 11 สต็อปนั่นเองนะครับ คือแบบว่าพกตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยได้เลยนะครับ คือสามารถที่จะใส่ติดเลนส์ไว้ได้เลย เพราะว่า ND 2 ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันเป็น stop ที่ 1 นะครับ จนไปถึง ND 2000 ก็คือ stop ที่ 11 นั่นเองนะครับ สามารถติดคาไว้ที่ตัวเลนส์กล้องของเราได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวใช้งานกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูของที่อยู่ในชุดนะครับ เรามาดูราคาก่อนดีกว่าว่ามันประหยัดจริงไหมนะครับ ตัว Nano-C ตัว VND 2 ถึง 2,000 นะครับ ตามขนาดนะครับ ตัว VND 2 ถึง 2,000 เนี่ย ราคา 789 บาท ก็คือตั้งแต่หน้า 49 52 55 แล้วก็ 58 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 789 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นขนาด 62 มิลลิเมตรเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 889 บาทนะครับ แล้วก็เป็น 67 มิลลิเมตรราคาจะอยู่ที่ 899 บาท ส่วนหน้าขนาด 72 นะครับ 959 บาทนะครับ แล้วก็ตัว 77 แล้วก็ 82 มิลลิเมตรเนี่ย ราคาอยู่ที่ 999 บาทนะครับ ตัวฟิลเตอร์ขนาดหน้าใหญ่สุดก็คือ 82 มิลลิเมตรเนี่ย ไม่ถึงพันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือราคาของตัว Variable ND นะครับ ไม่ใช่ ND อย่างเดียวนะ อันนี้คือราคาของตัว Variable ND ซึ่งตัว ND ตัวนี้มันสามารถปรับ step ได้นั่นเองนะครับ ไม่ต้องพกพาหลายแผ่นแล้ว แค่แผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับ เที่ยวทั่วไทยได้เลย เดี๋ยวเรามาดูของที่มีอยู่ในตัว Nano-C Series K&F นะครับ ตัว ND 2 ถึง 2,000 ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยจะได้ไปแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของหน้าฟิลเตอร์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ นี่ อันนี้คือตัวกล่องเขาครับ เขียนไว้ชัดเจนว่า Nano-C นะครับ พอแกะออกมานะครับ ก็นี่ก็คือตัวกล่องเก็บฟิลเตอร์นะครับนั่นเองนะครับ เป็นตัว Variable ND นะ เก็บมาอย่างดีนะ ในราคาไม่ถึงพันนะครับ ND 2 ถึง 2,000 นั่นเองนะครับ ตัว Variable ND นะครับ เวลาเราหมุนให้สังเกตนะครับ มันจะมืด แล้วก็สว่าง ตัวนี้มันจะช่วยลดแสงนะครับ เหมือนกับแว่นดำนะ นี่ ถ้าเกิดแสงเข้ากล้องเยอะนะครับ เราก็ปรับไปที่เบอร์สูงๆนั่นเองนะครับเผื่อใครที่ต้องการ fix เรื่องของ Speed Shutter หรือว่าไปถ่ายภาพนิ่งเปิด F กว้างๆ แล้วแสงมันเข้าเยอะไป เราก็ใช้ไอ้ฟิลเตอร์ตัวนี้แหละครับ ช่วยลดแสงเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดผมเปิด ND2 แสงมันก็จะทึบแบบบางๆครับ ถ้าเกิดผมต้องการปรับ ผมก็แค่หมุนตัวฟิลเตอร์นะครับ มันก็จะมืดลงแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องของการใช้งานแสงเข้ากล้องเยอะ ต้องการควบคุม speed shutter หรือว่าเปิด F กว้างๆ แล้วแสง over ให้ใช้ตัว variable ND อันนี้ หรือว่าใครจะนำไปลากพวก speed shutter นะครับ ถ่ายลากไฟรถหรือว่าถ่ายน้ำตก ก็ใช้ตัว variable ND ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณะของตัว variable ND ใกล้ๆกันครับ กรอบเนี่ยขอบเนี่ยจะบางนะครับ ไม่หนามาก อันนี้คือตัว variable ND นะครับ แล้วก็สกรีนบอกมาเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ step นะครับ บอก stop นะครับ กี่ stop stop เขาจะมีลูกศรชี้อยู่ตรงนี้ เวลาเราหมุนนะครับ มันก็จะมี stop เวลาใช้งานนะครับ หมุนให้ตรงกับ stop เราก็เอาลูกศรตรงนี้นะครับ ชี้ไปให้ตรงกับ stop แบบนี้ปึ๊บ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 เอาให้อยู่ในช่วงของตัวจุดแค่นี้พอนะครับ อย่าหมุนเกินนะ ถ้าเกิดหมุนเกินอาจจะเกิด X cross ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ล็อก step มานะครับ คือเราสามารถหมุนได้ รอบทิศทางเลย แต่ว่าถ้าเกิดเกินมาแบบนี้มันอยู่ในช่วงที่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อลดแสงแล้วนะครับ บางทีมันอาจจะเกิด X cross ได้ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานนะครับนี่ ให้ตัวลูกศรตรงนี้ ชี้อยู่ที่จุดตามนี้ มันก็จะได้ stop ตามที่เขาผลิตมานั่นเองนะครับ2ถึง11 stop นั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของการใช้งานด้านหลังเนี่ยจะเป็นเกลียวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการเคลือบ layer มาอย่างดีเลยเป็นสีน้ำเงินแบบนี้สวยงามเลยนะครับ ถ้าเกิดติดหน้าเลนส์ของเรา เดี๋ยวเรามาติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งหลักๆเลยที่ผมจะใช้งานตัว Variable ND นะครับ คือ 1 เรื่องของการไปถ่ายรูปลากไฟนะครับ ลากไฟรถให้เป็นเส้นๆ สามารถที่จะควบคุม speed shutter ให้น้อยได้ด้วยการใช้ Variable ND ตัวนี้ควบคุมแสง หรือว่าไปถ่ายน้ำตกลากต้มทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่หลักๆของผมที่ใช้ก็คือใช้กับงานวิดีโอนั่นเองนะครับ งานวิดีโอของผมนะครับ ผมก็จะ fix เรื่องค่าของ speed shutter ไว้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย ผมต้อง fix ไว้อยู่ที่ 50 นะครับ speed shutter คือ1/50 เพราะว่าผมถ่ายอยู่ที่ 25 frame rate นะครับ frame rate ที่เพื่อนๆถ่ายนะครับ เอาคูณ 2 เข้าไป เราจะได้วิดีโอที่มี motion blur แล้วก็เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ แต่จังหวะที่เราถ่ายอยู่กลางแดดแบบนี้แน่นอนครับ แสงเวอร์แบบนี้เลย เกินแบบนี้เลย ใช้งานไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องมีตัว variable ND ตัวนี้นะครับ เข้ามาช่วยนะ ผมก็หมุนใส่เข้าไปได้เลย เพื่อนๆซื้อให้ตรงกับขนาดหน้าเลนส์ของเพื่อนๆนะครับ 52 67 หรือ 77 หรือ 82 ซื้อให้ตรงแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ผมก็หมุนนะครับ มันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะ ผมหมุนใส่เข้าไป ปึ๊บ ที่ตัวหน้าเลนส์ปุ๊บพอผมใส่เข้าไปนะครับ ผมก็สามารถที่จะควบคุมแสงได้แล้วเห็นไหม ผมสามารถที่จะ fix ค่า speed shutter fix ค่ารูรับแสง fix ISO ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว Variable ND ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตอนนี้แสงยังเกินอยู่นิดนึง เวลาเพื่อนๆหมุนตัว Variable ND นะครับที่ไม่มีstep lock นะครับ ให้เพื่อนๆดูจุดจากตรงนี้แล้วก็ดูลูกศรนะครับ เวลาผมหมุนเนี่ย ผมก็จะหมุนให้มันอยู่ในระหว่างเนี้ยไม่เกิน มันจะไม่เกิด X cross นั่นเองนะครับ หลายคนเอาไปใช้แล้วเกิด X cross เพราะว่าเราหมุนเกินไปอยู่ในช่วงที่มันใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ เขา ได้ mark จุดมาให้เราแล้วว่าจุดไหนใช้งานได้ใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมก็หมุนไปให้แสงมันโอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือผม fix ค่า speed shutter ไว้ fix ค่ารูรับแสงไว้ fix ค่า ISO ไว้นะครับ ต้องการถ่ายให้มี motion blur ให้วิดีโอของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่หลอกตานั่นเองนะครับ ไม่คมแข็งเกินไป เพราะฉะนั้นถ่ายกี่ frame rate 25 frame rate 4K 25 frame rate ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ ผมก็จะใช้ speed shutter คูณ 2 เข้าไปนะครับ ก็คือ1/50 นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของ speed shutter แสงเกินผมปรับลดแสงแบบนี้ แสงสว่างไปมืดไปก็ปรับที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ดูที่ตัวหน้ากล้องของเราว่าแสงโอเคหรือยัง แค่นี้คือเรื่องของการใช้งานส่วนเรื่องของการไปถ่ายต้มทะเล ลากน้ำตก ลากไฟนะครับ ก็ใช้งานตัวนี้แหละลดแสงแล้วเราก็ fix ค่า speed shutter ได้ อยากลากสัก 1 วิ 2 วิ 3 วิ 10 วิ ก็ใช้ตัวนี้ลดแสงได้เลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของสีไปด้วยเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ และนี่นะครับก็คือตัว Variable ND ของทาง K&F นะครับ เป็นซีรีส์ของ Nano-C นะครับ เป็นตัวฟิลเตอร์ที่มีราคาประหยัดนะครับแต่ว่าเรื่องของการเคลือบพื้นผิวมาเนี่ย 18 ชั้น 18 layer เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ภาพเนี่ยคมนะครับ แล้วก็สีเนี่ยไม่เพี้ยนนะครับ ถือว่าใช้งานได้ในราคาไม่ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว Variable ND ของทาง K&F อีก 1 ตัวนะครับ เป็น Nano-C เหมือนกันนะ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัว 2 ถึง 400 นั่นเองนะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้าส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ